พบกับช่องสาวยโส Channel นะคะ มื้อนี้วันเสาร์ที่ยี่สิบหกมาเฮ็ดกับข้าวแลง อ่า เมนูก็สิมีปลาร้าสับ ปลาร้าสับแล้วก็ไข่ดาว อันห่อหมกก็ยังเหลืออยู่ห่อหนึ่ง เดี๋ยวเก็บเก็บห่อหมกไว้นำไว้กิน แล้วก็เมนูเด็กๆก็จะเป็นสปาเกตตี้ สปาเกตตี้ไก่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เมนูไข่ดาวก่อน อันดับแรกทำเมนูไข่ดาวก่อน ต่อไปก็จะทำปลาร้าสับนะคะ ทีละอย่าง ต่อเลยจ้า เมนูปลาร้าสับ อันนี้ปลาร้าเราสับเรียบร้อย สับไว้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็เอาเสียไปปั่นนะคะ เอาเครื่องอ่าใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ ใส่ไปนำกันเลย เอาสิปรุงอยู่ในนี้เลย ซุมื้อนี้ทุกวันนี้มันง่าย มันง่าย อันนี้น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกกับเนื้อมันนะคะ ใส่ไปนำกันเลย ที่นี่กะใส่ชูรส เอาตามความ ความเจ้าของเจ้าของนะคะ อันนี้สูตรสาวยโสเด้อเฮ็ดกิน ใส่พริกป่นลงไป ใส่เผ็ดๆในจังแซ่บแล้วก็สิใส่น้ำตาลในยานมันเข้มโพดปลาร้าใส่รสดีนิดนึง เพื่อความ เพื่อความอร่อย เดี๋ยวเราไปปั่นก่อนนะคะ นี่ปั่นมาเรียบร้อยเราก็ซิมเบิงมือนี่แหละตัวรสอืมสมๆจักหน่อย โอเค แล้วทีนี้เราสิเอาไปผัดนะคะ เราสิเอาไปผัด นี่ เดี๋ยวเราเอาไปผัดนะคะ นี่ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดจนน้ำมันแห้งนะคะ จังสีใส่ได้นะคะ เดี๋ยวเราผัดก่อนเนาะ นี่เริ่มแห้งแล้ว สิมืดไปจักหน่อย ใส่ได้แล้วนะคะ ใส่ได้แล้วเดี๋ยวตักใส่กล่องก่อนนะคะ มาเลยมาผัดสปาเกตตี้กันเลยจ้า กล้องมันก็จะมองมืดๆหน่อย เห็นหม้อหม้อฝั่งโน้นต้มเส้น แล้วก็ใส่ หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่กับไส้กรอกลงไปด้วย ผัดจนสุก เดี๋ยวรอ ผัดหมูกับผัด เอ่อหอมหัวใหญ่สุก อ่าแล้วก็ผัด ผัดไปเรื่อยๆจน รอไก่ด้วยรออันนี้ด้วยแหละ รอไก่ด้วยรอ เรียกอะไร หอมหัวใหญ่ ไก่มันชิ้นใหญ่เกินไป ไก่มันชิ้นใหญ่เกินไปเราก็ตัด เดี๋ยวรอให้ไก่กับอันนั้นสุกก่อน เดี๋ยวรอให้งั้นรอให้หอมหัวใหญ่สุกกันนะคะสุกแล้วไก่สุกแล้ว เราก็มาปรุงกันเลย อันนี้ซอสมะเขือเทศ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาล เนี่ย ผัดให้มันเข้ากันเสร็จแล้วเราก็ไปราดที่เส้นเลยจ้า เดี๋ยว สักครู่นะคะ อันนี้เมนูกับข้าวเย็นเสร็จแล้ว อันนี้ห่อหมกตั้งแต่เมื่อวาน ผัดสปาเกตตี้ ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ใส่ฮอทดอก ไข่ดาว อันนี้ไม่ใช่ไข่นะ หอมใหญ่ ผักถั่วพู แล้วก็ปลาร้าสับเสร็จแล้ว ผัดด้วย มันก็เลยดำๆ ไปผัดให้มันสุก โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย จุ๊บๆ